ที่นี่เราก็จะต้องมีทางเข้ามีนำถุงนะครับมี ถอดรองเท้าและนำถุงใส่นะครับใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไปข้างในเลยนะครับไปเที่ยว ครับนะครับนิทรรศการนะครับเข้าไป เราจะพาทุกท่านไปชมนิทรรศการนะเชิญชมนิทรรศการบอกเรื่องราวของชีวิตการประวัติศาสตร์วัดพระธรรมกายนะและมโนมณิธานที่ได้ยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติมาถึง 40 ปีเพื่อให้ผู้มีบุญได้รับทราบถึงความเป็นมาของวัดพระธรรมกายและได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง กับโลกใบนี้ด้วยกันนะครับ ห้ามนำอาหารเข้านะครับห้ามนำอาหารเข้านะครับ นะครับนี่ข้างในนะครับที่ทางเข้าครับ เปิดทุกวันอาทิตย์ งานบุญใหญ่นะครับเข้าประตูนี้ได้เลยครับ สไลด์ครับกดสไลด์เข้าไปครับ นี่นะครับเดิมวัดเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พื้นที่
มาอันตรายนะเนี่ยนะคนแก่เดิน
ครับ เดิมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจากวันวานถึงวันนี้นะครับ สมัยก่อนก็จะใช้เป็น นี่ไงทุ่งนานะเป็นแบบระดับทุ่งนา ก็ใช้ คนนะครับมาช่วย นะครับ จนถึงวันนี้นะครับเราก็มาร่วมสร้างวัดกัน นะครับสิ่งที่หลวงพ่อสร้างไว้นะ พื้นที่ของวัดนะครับดูนะครับ ทุกท่านสามารถมาดูด้วยตาเปล่าได้นะครับ นี่นะครับบรรยากาศ แม้ความฝันของเราที่จะสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นแก่โลกและทำให้มวลมนุษยชาติทั้งปวง อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอาจจะดูเหมือนเป็นความฝันที่เลื่อนลอยแต่ความฝันนี้เองที่ทำให้ เหล็กกลายเป็นเรือ ลอยน้ำได้ทำให้เหล็กกลายเป็นเครื่องบินลอยไปในท้องฟ้าก็ได้และยัง ทำให้เราไปถึงดวงจันทร์หรือ ดวงดาวต่างๆได้ด้วย ยวดยานพาหนะที่ไม่เคยมีใครเคย คาดคิดมาก่อน ครับ หาที่ หาทีมหาทุน นะครับอันนี้ดีมากเลยนะครับ หลวงพ่อตั้งแต่สมัย คุณยายครับคุณยายสร้างวัดนะครับ นะครับมีเด็กน้อยด้วยนะครับมายืนเฝ้าระวัง พื้นทรุดนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ของวัดนะขณะเริ่มสร้างวัดคุณ ยาอาจารย์มีทุนเริ่ม <coughs> แรกเพียง 3,200 บาทเท่านั้นเองนะครับ นะครับวัดวันนั้น ใช้เงินแค่ 3,200 บาทเท่านั้นเองนะครับนี่คือการสร้างวัด ยุคแรกๆนะครับ หาที่หาทีมหาทุนนะครับ ยุคแรกๆนะครับเสาทุกต้น นะครับก็ด้วยร่วมแรงร่วมใจของ พระอาจารย์นะครับ อันนี้ผมก็เคยเข้ามา ร่วมด้วยนะครับ ครับด้านนี้ก็จะเป็นสร้างพระให้เป็นพระแท้นะครับ สร้างวัดให้เป็นวัด สร้างคนให้เป็นคนดีนะครับ สร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระแท้ สร้างคน ให้เป็นคนดี สร้างวัดให้เป็นวัดครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ สร้างพระให้เป็นพระแท้ สร้างคนให้เป็นคนดี นี่แนวคิดของ หลวงพ่อนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวัดแห่งนี้ล้วนเป็นผลงานของพระภิกษุสามเณรและสาธุชน ทุกยุคทุกสมัยที่ฟันฝ่ามรสุมน้อยใหญ่ร่วมกันมาครั้งแล้วครั้งเล่า จนทำให้วัดธรรมกายเจริญรุ่งเรืองมาจนทุกวันนี้ สร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระแท้ สร้างคนให้เป็นคนดีนี่แนวคิดของวัดนะครับ คำสอนคุณยายมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยุง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับกำลังบุญ มีบุญอย่างเดียว อะไรก็สำเร็จทั้งหมด นะครับอันนี้ฝากไว้นะครับ บุญละเอียดเป็นบุญที่สำคัญมาก เรายังทำบุญละเอียดน้อยอยู่ แล้วเราจะหวังอะไรกับชีวิต ถ้าเกิดมาครั้งนี้เพื่อให้เป็นโมฆะแล้วจะเกิดมาทำไม ยายเริ่มต้นจาก ไม่มีอะไร แต่ยายรักความสะอาด รักความสะอาดมาตั้งแต่ ไหนแต่ไร ยาย ลบจนกระทั่ง ที่นี่สะอาด ทำให้คนศรัทธาเลื่อมใส ทำให้ที่นี่เป็นหลักชัย เป็นที่ปฏิบัติธรรมได้ ฉะนั้น อย่าทิ้งเรื่องความสะอาด ที่ยายพยายามลบมานะ คำสอนของหลวงพ่อ <coughs> สันติภาพของ โลกเริ่มจากศูนย์กลางกายฐานที่7 มนุษย์ทุกคนเป็นเหมือนพี่น้องกัน เราหายใจ อากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลา เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวก็ดวงเดียวกัน เราต้องอยู่ร่วมกันในโลกใบนี้ นับตั้งแต่เกิดมา เราจะไม่ควรรบกันเอง การปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับชีวิต สำคัญยิ่งกว่าอากาศที่เราหายใจ เพราะถ้าเราขาดอากาศ เราก็แค่ตายจากโลกนี้ไป แต่ถ้าขาดธรรมะแล้ว เราจะตายจากความดี ตายจากทุกสิ่งทุกอย่าง สาธุ คติธรรมหลวงพ่อ พระมงคลเทพมุนี สดจันทธโร เกิดมา ว่าจะมาหาแก้ว พบแล้วไม่กำ จะเกิดมาทำไม อายที่อยาก มันก็หลอก อายที่หยอกมันก็ลวง ทำให้จิต มันเป็นห่วงเป็นใย เลิกอยากลาหยอก รีบออกจากกาม เดินตามขันธ์สามเรื่อยไป เสร็จกิจ16ไม่ตกกันดาร เรียกว่านิพพาน ไม่หยุดไม่ถึงพระ ตัวหยุดนี่แหละเป็น ตัวสำเร็จ ได้ อาคาร100 ปีคุณยาย
นะครับ ก็มาสวดกัน ถ้าเราไปพร้อมกัน ก็ พอทำทันทีทุกประการก็สำเร็จสมมั่นครับอนุโมทนาด้วยครับ สาธุ ก็อย่าลืมไปต่อกันนะครับทุกคนโอกาสคนเรานะครับก็ รูปนะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับสมบูรณ์กับทุกท่านผมนายสุขุมผู้ ครับสวัสดีครับ
ถ่าย จะถ่ายนะ อ่ะออกแล้วออกแล้วอ่ะ ถ่ายไหมถ่ายปะล่ะเดี๋ยวถ่ายก็ได้เข้าไปก่อน การเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปสู่ชาวโลก
ทอดกฐินสืบสานงานพระศาสนา
มาพร้อมใจกัน เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้กันเถิดสักวันหนึ่ง
สาวธรรม
เมื่อเพื่อนมนุษย์ ทั่วโลกพบกับความสุขจากการ หยุดใจความสุขและความปลอดภัยในการดำรงชีวิตอยู่บนโลกนี้จะย้อนกลับคืนมาสู่ตัวเราและ มวลมนุษยชาติ
บูชาธรรม
อย่างถาวร
แห่งธรรมากตัญญูบูชาแด่ ผู้พระธรรมทุ่มทาน ชีวิต เพราะอุทิศ
ตักบาตรพระแสนรูป 77 จังหวัดทั่วไทย
สำนึกเมตตาและการุณของพระพ่อผู้เป็น
ที่นี่เยาวราช
เชิญนะครับ เชิญพระไปด้วยใจใสที่สุด
นี่